แฟนๆทาง Facebook TikTok และ YouTube ทุกท่านนะฮะ เมื่อวานนี้ฟุตบอลที่น้าแมวให้ไปนี่มากันสองผิดหนึ่งนะวันนี้ Monday Night ฮะเราหวังว่าคงจะมากันสามนะฮะใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เชิญนะฮะใส่แอดด้วยนะ S P O R T เลขสองแล้วก็ Y O U นะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยครับ บอล Monday Night สวีเดนสองคู่นะเที่ยงคืนทั้งสองคู่เลยแล้วก็ฟินแลนด์ไวคาวซิก้ามากันสี่ทุ่มฮะบอลสวีเดนคู่แรกนะแมวชอบฮักเคนนะฮะบุกไปต่อซันซาวาวฮะหนึ่ง stroke ซันซาวาวเนี่ย อันดับสิบสี่จากทั้งหมดสิบหกทีมฮะอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟหนีตกชั้นแต่ว่าสองนัดหลังอะดีได้มาสี่แต้มจากการชนะมาโม่ สองหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้วานาโม่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแต่ฮักเคนนะดุกว่าสิบนัดไม่แพ้ใครล่าสุดยิงมาบี้ฮะ สองหนึ่ง ก็ตามเยอร์เด้นสองแต้มนะเป็นรองจ่าฝูงวันนี้ชนะก็จะเป็นจ่าฝูงนะและตอนนี้แข่งน้อยกว่าเขาสองนัดด้วยนี่คือเต็งหนึ่งที่จะเป็นแชมป์นะฮะนำโดยอเล็กซานเดอร์เจเรเมเยฟยิงไปแล้วสิบสองลูกนำโด่งดาวซันโวแล้วฮะนำห้าประตูเลย ก็จะเป็นตัวทีเด็ดช่วยฮักเคนบุกเข้าวินลุ้นเม็ดที่สองนะฮะตัวที่สองนะฮะระหว่างวาเบิร์กกับเฮลซิงบอกราคาอยู่วาเบิร์กต่อปอปลานะฮะอันดับสิบสองฮะวาเบิร์ก เล่นไปสิบสามนัดชนะแค่สี่นะแพ้ถึงเจ็ดนะเสียไปยี่สิบสองประตูฟอร์มล่าสุดก็เละนะฮะแพ้มาโมที่บ้านเขา ศูนย์สาม น้าแมวว่าเปิดราคานี้แพงแล้วนะฮะเฮลซิงบอกเป็นบ๊วยก็จริงแต่สองนัดหลังเริ่มที่จะฟื้นขึ้นมานะฮะจากการเสมอคาวมาในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แล้วไปแพ้เยอร์กาเด้งก็จริงแต่เยอร์กาเด้งเป็นจ่าฝูงนะตามหน้าเสือแล้วแพ้ที่บ้านเขาด้วยน้าแมวเชื่อว่าเฮลซิงบอก อย่างน้อยไม่แพ้ฮะ มุมหนึ่งมีลุ้นว่าจะกินเต็มหรือเปล่าและคู่สี่ทุ่มฟินแลนด์ไวคาวสลีการะหว่างฮาก้ากับอินเตอร์เตอร์คูฮะราคาอยู่ที่ เสมอฮาก้านะฮะที่เจ็ดเจอที่หกชนะห้าเสมอสามแพ้ห้าเหมือนกันด้วยแต่อินเตอร์เตอร์คูเกมรุกจัดจ้านหนักหน่วงกว่านะฮะฟอร์มโดยฟอร์มโดยรวมมันดีกว่าด้วยฮะหลังๆโอเคฮะนัดล่าสุดแม้ว่าจะแพ้ ลาติที่บ้านเขา หนึ่งสอง แต่ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมานานมากนั่นแหละเชื่อว่าอินเตอร์เตอร์คูมีแต้มแน่ฮะลุ้นเอาฮะว่าจะเป็นหนึ่งหรือสามแต้มฮักเคนเฮลซิงบอกอินเตอร์เตอร์คูฮะ Monday Night สามตัวนี้หวานเจี๊ยบ